และที่ครับวันนี้เรามาอีกนะครับนะพูลวิลล่าอันนี้หลังใหญ่ครับ หลังใหญ่ เอฟ ซี ครับแปดห้องนอนครับนะ เอฟ ซี ครับก็หลังใหญ่อยู่นะครับนี่มีสองฝั่งนะครับ มาเป็นบ้าน เอฟ ซี มีทั้งหมดนะครับ แปดห้องนอน หลังใหญ่ นี่ครับสี่บริเวณหน้าบ้าน อยู่อีกคืนครับสิครับนะยังไม่กลับนะเที่ยวแล้วต้องเที่ยวให้สุดนะครับนะ น้องรถขอมาจัดให้ครับ นี่ครับ จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ นะ ก็จะเป็นวิวเช้าที่สวยงามนะพี่ครับ อยู่ที่นี่อีกคืนหนึ่ง นะครับ ก็มันจะ ครับฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เราเช่ากันเราเช่าคืนนี้นะครับนะ หลังนี้นะครับนะ สามหมื่นนะพี่ครับนะ นะครับสองหลังเนี่ยนะครับ ลดเหลือสองหมื่นห้า นะครับลดเหลือสองหมื่นห้านะครับราคา ต่อคืนครับลดเหลือสองหมื่นห้า นะครับพูลวิลล่าที่สี่ของพวกเราคืนนี้กับลูกๆนะครับนี่ครับ อ่าฉลองวันเกิดนี่ก็จะเป็น บ้านสไตล์ยุโรปเลยสิครับ นี่ก็ห้องนอนผมข้างบน ข้างล่างก็จะมีโต๊ะโต๊ะฝั่งนี้เป็นโต๊ะสนุก ฝั่งนี้โต๊ะปิงปองเลยสิ นี่ฮะสิ มาแล้วต้องให้สุดครับมาแล้วต้องให้สุดนะครับรีวิว นี่ครับ ไม่มีห้องนี้ห้องหนึ่ง แล้วมีโต๊ะปิงปองนะครับนะนี่ก็มีของเล่นเด็กๆนะครับ เออ นี่ นี่เป็นห้องนะสิครับ นะ ห้องนี้เป็นห้องแอร์เย็น โอ้ เออห้องนี้ก็โอเคนะ นี่ มีของเล่นเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะ เออสวยดีนี่ก็เป็นห้องหนึ่งมีทั้งหมดแปดห้องอ่ะ อันนี้เป็นห้องเล็กนะครับนะ สำหรับ อ่าเดี๋ยวอันนี้จะให้แม่บ้านนอน นี่สิก็ห้องนี้มันก็ไม่มีทีห้องนี้ครับ ห้องโล่งไม่มีทีวีอะไรต้นไม้มีแอร์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้แม่บ้านมานอน นะ ส่วนผมอยู่ชั้นบนนะสิ นี่ครับก็จะมีโต๊ะปิงปองให้ สวยนะวิวสวย มีโต๊ะปิงปองโต๊ะโต๊ะสนุกนะครับนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้าน นะครับอยู่บนเนินเขานะพี่ครับ ปิดไฟแอร์ออก นะ อยู่บนเนินเขา วิวสวยมาก มีของเล่นให้นนจุนด้วยนะครับนี่ มีของเล่นให้นนจุนด้วย เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องข้างบนกัน นะ ไป นี่ก็บ้างให้ นะครับ ของผม นะสิไปสิครับไปด้านบนกันไปบุกด้านบนกันนี่สิครับก็จะเป็นห้องนอน อ่า ห้องหลายห้องไอ้สี่ ห้องเยอะมาก นี่ นี่ครับสี่ครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ห้องผมนะห้องผมจะอยู่อีกห้องหนึ่ง ห้องผมจะเห็นวิว สระว่ายน้ำนะสิ ไปอันนี้เป็นห้องใหญ่ น้องจุนหลับแล้ว ห้องใหญ่ อันนี้เป็นห้องใหญ่สิครับเดี๋ยวน้องตื่นเบาๆ นี่เป็นห้องใหญ่ ต่อเดี๋ยว ห้องใหญ่ นี่ครับ ของผมเปิดม่านมาก็จะเห็น วิว นะครับ ไงสิเห็นวิว สวยมากครับ วิวสวยมาก ข้างบนก็จะเป็นที่ระเบียงถ่ายรูปนะครับตรงนู้น ก็โอเคสิครับอ่ะโอเคอยู่ นี่ครับสีก็เป็นห้องนะพี่นะ ก็เป็นห้องห้องอยู่ก็โอเคอยู่นะ ก็ คือนะ ปกติสามหมื่นนะครับก็ต่อสองหมื่นห้านะครับนะ ก็ได้อยู่สิครับครับมาเที่ยวครอบครัว นะครับสามวันแล้วนะครับแต่วันคืนนี้เราก็จะไป ไม่รู้ว่าสงกรานต์ไหลหมดหรือยัง นั่นสิครับไม่รู้ว่าไหลหมดหรือยัง นะครับเดี๋ยวพาสิ ไปดูพอดีนอนจุนหลับเชื้อพัดอยู่ นะพัดหลับ ไปสิครับเดี๋ยวพาไปรีวิวด้านล่าง นะครับ นี่สิครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเนาะ มาเที่ยวครอบครัว นะครับมาเที่ยว พักพูลวิลล่าสามวันเลย อยากให้ลูกนอนดีๆนะครับนะอยากให้ลูกนอนดีๆนะครับ อยากให้ครอบครัวนอนดีๆพักสบายๆนะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีใครไลน์มาเนาะ เดี๋ยวผมดูก่อน นะสิ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มีคนไลน์มานะครับ ก็ถึงแล้วสิครับนะเดี๋ยวพักผ่อนคืนนี้กันที่พัทยา อีกหนึ่งคืน นะครับ อืมมา ตอนนี้ก็นะ ไปจะพาดูนอกกัน ก็ใหญ่อยู่ มันเป็น บ้านหลังเลยสิครับหลังใหญ่ สไตล์ฝรั่งมันเป็นบ้านของฝรั่งนะ มันเป็นหมู่บ้านนะครับนะ ที่เขาให้เช่าบ้านครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว นี่ ก็ได้อยู่นะครับสไตล์ยุโรปยุโรปสิครับ ก็สวยอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ให้เรานั่งนะครับ นั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ อาขาเชแบบนู้นนะครับนะ อืม วิวไม่ต้องพูดถึง นะครับ โอเคอยู่นะตรงนี้เดี๋ยวเราปิ้งย่างตอนเย็นนะครับ ปิ้งย่างตอนเย็นนะครับนะ นี่ อ่า อันนี้นนจุนก็ ให้นนจุนนอนพักแรงก่อน นะครับ ให้นนจุนนอนเอาแรงก่อน นะครับให้นนจุนนอน พักแรงก่อนนะครับนะ ก็วิวดีครับ ผมบอกเลยว่าวิวดี นะครับ นะครับวิวดีมากๆแต่ว่าสไลเดอร์เล็กไปหน่อยหนึ่ง อืมนี่ครับสไลเดอร์ น้อยหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ แกตอนไหนอ่ะ แกตอนไหน นี่สิครับนะ นะครับบรรยากาศนะครับ สวยงามมากๆครับโอเคสิครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะครับนะรีวิวบ้านพักนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับนะที่พัทยา นะครับอยู่ตามล่าปลากรอบนะครับนะปลากรอบมันไม่กล้าออกมาแล้วสิครับหดหัวแต่ในรู นะครับสิครับนะ